สวัสดีค่ะ เหล่านักแสดงจากละครนางสาวจำแลงรัก มีเรื่องสนุกๆให้แฟนๆเที่ยงบันเทิงได้ฮากันค่ะ ใครเป็นต้นเรื่องครั้งนี้ไปชมกันเลยค่ะ
เริ่มจากหนุ่มน้อยที่สุดประจำกองถ่ายนางสาวจำแลงรักอาปูก่อนแล้วกันค่ะ เรื่องที่ถูกแซวเป็นประจำเห็นจะเป็นเรื่องนี้
ถ้าใครได้ดูตั้งแต่ตอนแรกจะเห็นว่าตัวแค่นี้ <laughs> เมื่อละครเริ่มมาก็จะแค่นี้แค่นี้แค่นี้
เสียงเริ่มแตก
ตอนแรกก็พี่อาโกะตอนนี้พี่อาโกะ
ต่อที่นางเอกจอมแก่นอาโกะคนนี้ใครๆก็ไม่กล้าเมาสักเท่าไหร่เพราะมีสโลแกนประจำตัวค่ะ
แล้วแป้งก็มีคติส่วนตัวแป้งว่า
อย่ากัดแป้งนะเพราะแป้งกัดตอบ
อย่าเมาฉัน เป็นการป้องกันตัวไว้ก่อน
ตรงนี้ก็ดูคนเยอะดีเหมือนกันเนาะ
เยอะเรียน
จับปูใส่กระด้งจะเรียกเข้าฉากทีนี่แบบเหนื่อยนิดนึง นี่เรียกเข้าฉากแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอไปเข้าคลาสก่อนนะคะ
อ้าวเปิดทางให้อย่างนี้มีเรื่องจะเมาแป้งหรือเปล่าให้โอกาสอีกทีค่ะ
เพราะเขาจะมีแทะเมล็ดทานตะวันตลอดเวลาทั้งวันทั้งวันทั้งวันจนน่าจะเป็นนกมาคอยอยู่แล้วอะแป้งมันแทะจนแบบปากเป็นร่องสองอันตรงเนี้ย แล้วก็ดูในกล้องว่าปากแป้งเป็นอะไรวะ
หนุ่มๆเรื่องนี้มีหลายคนแต่คนที่ฟิตสุดต้องยกให้ปูไข่พงศิรีค่ะ
ในกระเป๋าส่วนตัวเขาเนี่ยถ้าเกิดจะค้นเข้าไปจะไม่มีพวกแบบหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ยจะก็มีหนังสือแต่จะเป็นพวกแบบหนังสือแบบเพาะกายอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างบางทีไปถ่ายต่างจังหวัดเงี้ยครับเขาก็จะพกเป็นดัมเบลมาครับเป็นที่ยกน้ำหนักแบบสองอันเข้ามาพอพักปุ๊บก็จะมายกเล่นกัน
ผู้ขายต้องคุยเกี่ยวกับเรื่องแบบเพาะกายสุขภาพอะไรอย่างงี้เขาเป็นคนแบบหนุ่มรักสุขภาพ
บ้าพลังก็เงี้ย
ใช่ผมพกเพราะว่าผมรู้สึกว่า เรารับงานมาแล้วเราต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็เขาให้ฟิตเนสฟรีแล้วถ้ายังหุ่นไม่ดีอีกเนี่ยมันน่าละอายครับ
ปิดท้ายที่พระเอกเวียศุกลวัฒน์มีเวียอยู่ในกองเมื่อไหร่กองถ่ายไม่มีเงียบเพราะเหตุนี้ค่ะ
พี่เวียเป็นคนที่มีใจรักในเพลงลูกทุ่งมาก
เมื่อไหร่ที่เวียมาปุ๊บจะได้ยินเสียงโหยหวนเพลงลูกทุ่งมาแต่ไกลนั้นคือเวียมาแล้ว
โหยหวนคือเขาก็ร้องเพราะอยู่
มีการอัดเสียงตัวเองร้องเพลงลูกทุ่งไว้ในโทรศัพท์แล้วมาเปิดให้คนในกองฟังด้วยครับ
ประมาณว่าจะลงอัลบั้มมาออก
ความสนุกของเบื้องหลังยังเรียกเสียงฮาได้ขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงในละครค่ะเพราะมันสนุกมากเป็น2เท่าติดตามนางสาวจำแลงรักกันได้ทุกคืนวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะคะ